ค่ะสวัสดีตอนบ่ายสำหรับพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสนะคะที่ให้ข้าพเจ้าได้มาร่วมนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องคริสตจักรวัฒนาในวันนี้วันนี้เต็มอิ่มด้วยพระพรเลยค่ะเริ่มจากรอบ 9 โมงเช้านะคะต่อด้วย 10 โมง 15 และในรอบตอนบ่ายนะคะเห็นถึงพระคุณและพระพรของพระเจ้าอย่างมากมาย จริงๆแล้วนะคะในอาทิตย์นี้ คุณพ่อของข้าพเจ้านะคะคือศาสนาจารย์บุญส่งแดงเรือนควรที่จะมาเป็นผู้เทศนาที่คริสตจักรวัฒนาในตอนบ่ายวันนี้ค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาท่านประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากที่เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อยู่ที่ห้อง ICU เป็นเวลา 10 วัน ซึ่งข้าพเจ้าและน้องสาวคือผู้นำในวันนี้นะคะคุณชนิดในแดงเรือนก็ได้มีโอกาสที่จะอยู่กับคุณพ่อ พูดคุยกับคุณพ่อ แต่ในเวลาของพระเจ้าพระองค์ก็ได้รับคุณพ่อของเราทั้งสองไปอยู่กับพระองค์เมื่อเช้าตรู่นะคะของวันที่17 มิถุนายนที่ผ่านมา วันนี้จึงมีความพิเศษอย่างยิ่งนะคะสำหรับตัวของข้าพเจ้าเองเมื่อกำลังร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเห็นน้องสาวเป็นผู้นำก็รู้สึก ตื้นตันนะคะน้ำตาก็ไหลแล้วก็นึกถึงคุณพ่อซึ่ง เชื่อว่าท่านก็กำลังดูพวกเราอยู่ในวันนี้ที่เรานมัสการพระองค์ที่เรารับใช้พระองค์เจ้าด้วยกัน ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่คริสตจักรวัฒนาหลายหลายท่านนะคะที่ได้ส่งความรักกำลังใจคำอธิษฐานความอาลัยรักให้กับครอบครัวของเราในช่วงเวลาที่ผ่านมา และขอบคุณคริสตจักรอีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้ความไว้วางใจส่งต่อคำเชิญมาให้กับข้าพเจ้าซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่วันนี้ที่ได้ให้ครอบครัวของเราได้รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรแห่งนี้ ในวันนี้นะคะก็ขอบคุณพระเจ้าเช่นกันนะคะที่ พระองค์ได้ให้เราทั้งหลายได้มาร่วมกันในการนมัสการพระองค์หลายท่านที่เข้ามาในที่นี้เราอาจจะมีภาระหนักในใจหรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เมื่อเราเข้ามาเราได้วางภาระของเราให้กับองค์พระผู้ช่วยให้รอดเราเชื่อว่า พระองค์กำลังแบกภาระนั้นร่วมกับเราและกำลังช่วยเหลือเราที่จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ด้วยเวลาที่เป็นเวลาของพระองค์ สำหรับพระวจนธรรมที่เราทั้งหลายได้ฟังและได้ใคร่ครวญร่วมกันโดยทีมงานของผู้อ่านพระวจนะของพระเจ้าวันนี้มีพลังมากนะคะมาจากพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 14 ข้อที่ 22 ถึงข้อที่ 33 ถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์อยู่ในมือก็เปิดไปด้วยหรือว่าจะ ใคร่ครวญไปด้วยกันนะคะและหัวข้อของคำเทศนาในตอนบ่ายนี้คือเดินหน้าด้วยความเชื่อ เดินหน้าด้วยความเชื่อขอเราทั้งหลายได้สงบใจที่จะอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอให้คำทุกคำที่ออกจากปากของผู้รับใช้ของพระองค์ได้รับการทรงนำและเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเปิดใจและเปิดหูของข้าพงทั้งหลายที่จะตั้งใจและจดจ่อในพระคำของพระองค์และขอให้พระคำของพระองค์ที่ข้าพงทั้งหลายจะได้ยินได้ฟังในบ่ายวันนี้ได้เกิดผลในชีวิตของข้าพงทั้งหลายตามชอบพระทัยพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอการทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมตอนนี้ได้บรรยายถึงเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าวิกฤตแห่งชีวิตของเหล่าสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ ขณะที่พวกเขาแล่นเรือข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่ง โดยพวกเขาเองถูกคลื่นลมพายุร้ายซัดกระหน่ำเรือของพวกเขาลูกแล้วลูกเล่า จนเรือนั้นเกือบล่มหรืออับปาง และทุกคนก็จวนจะตกและก็จมน้ำตาย ในเวลาคับขันเช่นนั้นพระเยซูได้เสด็จไปหาพวกสาวก พระองค์ได้เสด็จไปหาพวกสาวกในเวลาแห่งความเป็นความตายในเวลาแห่งความคับขันและพระองค์ทรงช่วยกู้พวกเขาให้รอดโดยตรัสว่า ทำใจให้ดีไว้เถิดเราเองอย่ากลัวเลย ทำใจให้ดีไว้เถิดเราเองอย่ากลัวเลย คำนี้เป็นคำตรัสที่เรียกกำลังใจเรียกสติและเรียกความเชื่อศรัทธาของเหล่าสาวกให้กลับคืนมา เมื่อพวกเขามีพลัง พวกเขาก็สามารถที่จะมีสติมีกำลังที่จะฝ่าคลื่นลมพายุร้ายนั้นไปได้ เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าเมื่อเปโตรมุ่งมองดูที่พระเยซู มีใจที่จดจ่ออยู่กับพระองค์และหูของเขาก็ตั้งใจที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์เกิดอะไรขึ้นคะ เปโตรมีกำลังที่สามารถเดินบนน้ำได้ สามารถผ่านคลื่นลมไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ทันใดที่ตาของเขาเปลี่ยนโฟกัส จากที่มององค์พระเยซูคริสต์เขากลับไปมองคลื่นลมที่พัดแรง ใจก็เริ่มเต้นตุ่มๆต่ำๆนะคะใจก็เริ่มคิดถึงปัญหาที่ถาถมเข้ามา พายุร้ายที่ถาถมเข้ามาและหูของเขาแทนที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเยซูคริสต์เขากลับไปฟังเสียง ลมหรือพายุขอเสียงลมหรือพายุหน่อยค่ะเสียงยังไงคะ เสียงลมหรือพายุ โอ้โหตกใจมากใช่ไหมคะ ทันใดนั้นเองเขาก็เกิดความตื่นตระหนกอ่อนกำลังเขาอ่อนเลยนะคะแล้วก็จมดิ่งลงสู่ก้นทะเลลึกโดยทันที พี่น้องที่รัก นี่คือภาพของชีวิตคริสเตียนเราเช่นกัน นี่คือภาพของชีวิตคริสเตียนเราเช่นกัน คริสเตียนไม่เคยได้รับการยกเว้นที่จะต้องไม่เผชิญกับคลื่นลมพายุแห่งปัญหา ความทุกข์ยากลำบากหรือภยันตรายใดๆ ตรงกันข้าม คริสเตียนกลับต้องพบคลื่นลมพายุแห่งชีวิตทุกอย่าง โดยที่เราจะหันหลังกลับหรือหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ แต่ต้องเดินหน้า ฝ่าคลื่นลมพายุที่เรียงราย ล้อมรอบและรุมเร้าเราอยู่นั้น แต่เราไม่ได้เดินตามลำพังค่ะ เราเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อศรัทธาและวางใจในพระเจ้าอย่างมั่นคง เพราะเรามองว่า นี่เป็นเวลาแห่งการทดสอบความเชื่อของเรา ว่าความเชื่อนั้นจะแน่ จะหนัก จะมั่นคงสักปานใด และนี่เป็นเวลาที่เราจะได้เห็นฤทธานุภาพแห่งการช่วยให้รอดขององค์พระเยซูคริสต์ชัดเจนยิ่งขึ้น แม้บางครั้งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเกิดการสูญเสียเกิดปัญหา เกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราช็อกและดูเหมือนว่าเราจะไปต่อไม่ได้หลายท่านอาจจะเกิดคำถามกับองค์พระผู้เป็นเจ้าหลายท่านอาจจะรู้สึกสั่นคลอนไม่แน่ใจในความเชื่อ แต่ข่าวดีก็คือว่า เราไม่ได้เผชิญกับสิ่งเหล่านั้นตามลำพัง องค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรากำลังเผชิญและเดินไปกับเราด้วยแม้บางครั้งคลื่นลมนั้นมันจะหนักมากจนเราแทบจะเดินต่อไปไม่ไหวเราล้มลง แต่พระองค์ก็มีพระหัตถ์ที่จะเอื้อมประคองและจูงเราหรือว่าแม้บางครั้งเราไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้น หรือจะก้าวเดิน พระผู้ช่วยให้รอดของเราทรงเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ที่จะยกเราขึ้นอุ้มเราและ พาเราเดินไปข้างหน้า พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายเรามี มิตรสหายเลิศหรือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราอยู่กับเราค่ะ นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะทรงเดินเคียงข้างเราร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเราพระองค์จะทรงประคองเราในยามที่เราอ่อนล้าและพระหัตถ์ของพระผู้เลิศองค์นี้จะยึดเราให้มั่นและนำเราเดินไป ดังที่อาจารย์เปาโลได้เป็นพยานในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ใช่ไหมคะว่าอะไรคะทุกท่านจำได้ไหมพูดพร้อมกันนะคะข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ เราจะสามารถเผชิญและพิชิตทุกสิ่งได้โดยพระผู้ช่วยให้รอดของเราคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลาย ความเชื่อของเราจะเข้มแข็งและตั้งมั่นอยู่ได้เราจะสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ด้วยความเชื่อก็ต่อเมื่อเรากระทำ3ประการ ประการแรก คือให้เรามีสายตาที่จับจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว ให้เรามีสายตาที่โฟกัสหรือจับจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียว หรือจะพูดอีกนัยหนึ่งว่าเราจะไม่ยอมให้สิ่งใดๆมาแทนที่พระองค์มิฉะนั้นเราจะกลัว เราจะเกิดความระส่ำระสายไม่มั่นใจและนาวาแห่งชีวิตของเราก็จะจมลงภายใต้ปัญหาเหล่านั้น ดังเช่นเปโตรเมื่อเขาละสายตาจากองค์พระเยซูคริสต์หันไปมองคลื่นลมเขาจึงเกิดความกลัวและจมลงพร้อมกับร้องเสียงหลงให้พระเยซูทรงช่วยเขา แต่ทันใดนั้นเมื่อเขาหันกลับมาโฟกัสที่องค์พระเยซูคริสต์ ยื่นพระหัตถ์ให้กับพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์ของพระองค์ฉุดเขาขึ้นมาช่วยเหลือเขาอย่างทันเวลา ประการที่สอง นอกจากที่เราจะมีสายตาที่ จับจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียวแล้วขอให้เราทั้งหลายมีใจ เมื่อกี้เราร้องเพลงใช่ไหมคะเราวางมือไว้ที่ใจของเราแล้วบอกกับพระเยซูคริสต์ว่าเรารักพระองค์รักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ จริงหรือเปล่าคะ ขอให้เราทั้งหลายมีใจที่รักพระเยซูคริสต์อย่างนั้นนะคะพี่น้องให้เรามีใจที่จดจ่ออยู่ที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวคือไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยหรือความคิดใดๆที่แอบแฝงในใจหรือใจที่วอกแวกไปที่อื่น มิฉะนั้นเราจะขาดสมาธิ เราจะมองเห็นแต่ปัญหาจิตใจของเราจะไม่มีสันติสุขและเราจะไม่มีพลัง ที่จะเดินหน้าต่อไป ประการที่3ค่ะ นอกจากที่เราจะมีสายตาที่จับจ้องอยู่ที่พระผู้ช่วยให้รอดของเรามีใจที่จดจ่ออยู่ที่พระองค์แล้ว หูของเรา หูที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ หูที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ หรือฟังถ้อยคำของพระองค์เราจะฟังถ้อยคำของพระองค์ได้อย่างไรมีหลายๆทางใช่ไหมคะ จากการที่เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้ามีการเฝ้าเดี่ยวการภาวนาเป็นการส่วนตัวการอธิษฐานอย่างเอาจริงเอาจังการฟัง การเทศนาการเข้ากลุ่มศึกษาพระคัมภีร์กลุ่มสามัคคีธรรมการหนุนใจซึ่งกันและกันด้วยพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เท่านั้นยังไม่พอเราจะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ได้ก็ต่อเมื่อเราได้ให้พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังได้ใคร่ครวญนั้น อย่างรากลึกในชีวิตของเรา ให้เป็นจริงได้ในชีวิตของเรานำพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักมีคนกล่าวไว้นะคะว่าคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าบางครั้งเขาหูไม่ค่อยดีค่ะเราจะพูดเรื่องของพระเจ้าอย่างไรบางทีเหมือนกับไม่เข้าไปในจิตใจของเขาเลยแต่พี่น้องรู้ไหมคะว่าคนเหล่านั้นเขามีตาที่ดีค่ะ เขามีตาที่มองเห็นว่านี่คือ christian นี่คือผู้ที่ เชื่อศรัทธาวางใจในพระเยซูคริสต์เขามีพฤติกรรมเช่นนี้เขามีการกระทำอย่างนี้เขามีชีวิตที่แสดงออกถึงพระเยซูคริสต์แบบนี้และเขาจะตัดสินพระเจ้าของเราผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายค่ะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ท้าทายชีวิตของเรามากแต่ข่าวดีก็คือว่าเรา ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่ perfect เรามีความผิดพลาดได้ข่าวดีคือพระเยซูคริสต์อยู่กับเราพระองค์เฝ้ามองเราอยู่พระองค์พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราในเวลาที่เหมาะสมเมื่อเราเปิดใจให้กับพระองค์เมื่อเรายอมจำนนต่อพระองค์ ขอให้เราทั้งหลาย ได้ เดินหน้าต่อไป ข้าพเจ้าเองก็พูดกับตัวเองอยู่เสมอว่า ในเวลานี้ถึงแม้เราจะเคว้งคว้างเพราะว่าเราสองคนพี่น้องก็ไม่มีแล้วทั้งคุณพ่อและคุณแม่คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อ10 ปีก่อนแล้วคุณพ่อก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาทั้งสองท่านไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว เราจะทำอย่างไรเหมือนกับเรากำลังเคว้งคว้างเป็นลูกกำพร้า แต่สิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายหรือเราทั้งสองคนสามารถมีวันนี้ ก้าวเดินต่อไปได้ก็เพราะความเชื่อค่ะพี่น้องเพราะการเสริมกำลังจากพระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้จากสหายเลิศองค์นี้จากพระผู้เลิศองค์นี้ที่อยู่กับเราและเคียงข้างเรา และอยู่เคียงข้างพี่น้องแต่ละท่านเช่นกัน ขอให้เราทุกคนได้เดินหน้าฟันฝ่าคลื่นลมพายุร้ายแห่งการทดลองแห่งความทุกข์ยากลำบากแห่งความเจ็บป่วยปัญหาอุปสรรคภยันตรายน้อยใหญ่หรือแม้กระทั่งความตาย ด้วยความเชื่อศรัทธาและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ที่สุดผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจและผู้ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายตลอดเวลาเพื่อชี้แนะทางออกให้กับเราเพื่อชูกำลังเราให้เข้มแข็งและเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ขอให้เราทั้งหลาย ได้เดินหน้าต่อไปด้วยความเชื่อโดยการให้สายตาของเราจับจ้องอยู่ที่พระคริสต์ ให้ใจของเราจดจ่ออยู่ที่พระองค์และให้หูของเราที่จะฟังพระสุรเสียงของพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6ถึงข้อที่7กล่าวว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่าง ต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังร่วมกันในบ่ายวันนี้ได้เสริมสร้างชีวิตของท่านและของข้าพเจ้าเองและให้เกิดผลตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ